นี่ฮันโนดาลันตีอันโดนามูนันเซนันตี สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้หนึ่งใบที่คนของใจอยากบอก อยากบอกเราบอกท่านนั่นแหละหนึ่งใบนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับแม่หมอวรินหรือโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์คนนี้ค่ะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดี หากพลังงานดีดวงดี ใครอยากเจาะลึกเรื่อง การยกระดับพลังงานจิตวิญญาณสร้างคุณค่าให้กับตนเองรักตนเอง ต่องานต่อสมาธิให้กับตนเองเป็น the best of version และหลายทริคที่ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์อีกหนึ่งช่องฝากกดติดตามด้วยมีทั้ง TikTok YouTube แล้วก็เพจด้วยนะจ๊ะ และสนใจเรียนส่วนตัวขอคำปรึกษาส่วนตัวหรือลงกลุ่มคลาสคอร์สหรือสอนไปบรรยายก็ ID Line ได้เลยค่ะ ลูกปัดวรินโค้ชที่ขึ้นไว้ให้ทั้ง2ช่องนะจ๊ะ วันนี้1ใบคนของใจมีอะไรอยากบอกนะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสจนเกินไปอะไรดีเก็บไปใช้ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะจ๊ะ อยากบอกเธอว่า <laughs> Queen of Pentacles เธอคือคนที่ฉันมอบคุณค่าให้อย่างมากมาย เธอมีอิทธิพลในใจของฉันมากเลยนะ เธอเป็นผู้หญิง เธอเป็นผู้ชายที่แกร่ง เก่ง มีความอดทน มีความน่ารัก มีความอบอุ่น จะบอกว่าฉันอยากคว้าเธอมานะ ก็กระไรอยู่ ขออีกใบหนึ่ง ดูสิ ที่สื่อจิตกับโค้ชเนี่ย มันจริงไหม ขออีกหนึ่งใบจ้า ส่องใจกับคนของใจของเราไม่ว่าจะเป็นใครสถานะไหนไปปรับใช้กับตนเองนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงและเป็นแง่คิดเป็นข้อคิดดีๆจ้ะ ปัว The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ คุณสว่างเจิดจ้า ในใจของเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ ใช่เลย เขาอยากได้คุณมาครอบครอง แต่เขาจะพัฒนาตนเองในทุกด้าน ให้เสมอเหมือนให้เท่าเทียม กับคุณ คนทุกคนมีคุณค่า มีความหมายทั้งนั้น ใครจะมองเห็นบ้าง ไม่ได้เกี่ยวเลย แต่มันดีมากๆ หากมีใครสักคนเห็นคุณค่าของเราเหมือนที่เราเห็นตนเอง เหมือนที่เราเห็นเขา แล้วเหมือนที่ผู้อื่นเห็นถูกไหมสุขสมหวังในความรักดั่งที่ท่านคู่ควรค่ะ ความรักเจิดจ้าสว่างไสวค่ะ อะไรที่มันเคยติดขัดที่ผ่านมานะ มันจะ ถึงเวลาสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ไม่นานเลยนับจากนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละท่าน ขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับการสรรสร้างของแต่ละท่าน แต่ตอนนี้ค่ะ เกณฑ์ความสุขสมบูรณ์ สมหวังพรั่งพร้อม เจอคนที่ใช่ ลงเอยกับคนที่ใช่ มาถึงคุณแล้วนะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ